สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแนนนะคะ วันนี้เราก็คงอยู่ในหน่วย บ้านแสนสุขนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูแนนก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ เด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าบ้านของเราประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้างเอ่ย ห้องที่หนึ่งห้องนั่งเล่นค่ะเด็กๆ หรือว่าห้องรับแขกนะคะ ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ เราจะใช้เป็นห้อง จุดศูนย์กลางของบ้านเพื่อให้ทุกคนในบ้านนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ภายในบ้านนะคะ เช่น นั่งดูทีวี นั่งฟังเพลง พูดนั่งพูดคุย นั่งเล่นกันนะคะ เด็กๆ และเด็กๆทราบไหมคะว่า ภายในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย อ่า ก็จะมีอะไรบ้างคะ มีโทรทัศน์ค่ะ แล้วก็มีอะไรคะ มีโซฟา มีอะไรคะ มีเก้าอี้ นะคะ หรืออาจจะมีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอีกนะคะ อ้าว ต่อไปห้องที่สอง ห้องอะไรคะเด็กๆ อ่า ห้องครัวค่ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าห้องครัวเรามีไว้ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ห้องครัวนะคะ เราก็จะเอาไว้ประกอบอาหารค่ะแหมพูดพอพูดถึงประกอบอาหารแล้วคุณแนนหิวเลยค่ะ อ่า ห้องครัวนะคะ เราจะเอาไว้ประกอบอาหาร นั่งรับประทานอาหารกันนะคะ เด็กๆ ห้องต่อไปห้องอะไรคะเด็กๆ อ่า ต่อไปห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องที่เราทำไมคะเด็กๆ ไว้ใช้ทำ ภารกิจส่วนตัวเช่น เช่นอะไรคะเด็กๆ เช่นขับถ่าย เข้าไปอึ ไปฉี่หรือเอาไว้ทำอะไรอีกอย่างคะ ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปห้องอะไรคะเด็กๆ ต่อไปห้องนอนนะคะ ห้องนอนเด็กๆทราบคะห้องนอนเราเอาไว้ทำอะไรเอ่ย อืม ห้องนอนก็จะเป็นห้องที่คนส่วนใหญ่เอาไว้ทำไมคะ เอาไว้นอนค่ะ ไว้นอนหลับพักผ่อนนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูแนนมีคลิปวิดีโอสั้นๆที่เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมชมหรือยังเอ่ย พร้อมชมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ
ต่อไป เราไปดูห้องต่างๆภายในบ้านกันดีกว่า ว่ามีห้องอะไรกันบ้างนะ ตามคุณครูการ์ตูนมาเลยค่ะ ห้องแรก ห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขก ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้เป็นจุดศูนย์กลางของบ้านให้ทุกๆคนมาทำกิจกรรมร่วมกัน ห้องนี้จะประกอบไปด้วยโซฟา เก้าอี้ โทรทัศน์ หรือเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้เรียกว่าห้องครัว ห้องครัวมีไว้สำหรับประกอบอาหาร อุ้ย พูดแล้วก็หิว ไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องที่ใช้สำหรับทำภารกิจส่วนตัว เช่น ขับถ่าย หรืออาบน้ำ หรือแปรงฟัน ห้องต่อไป ห้องนอน อุ๊ย มาห้องนอนทีไรคุณครูง่วงทุกทีเลย ห้องนอนเป็นห้องส่วนตัวที่คนส่วนใหญ่เอาไว้ใช้นอนในยามค่ำคืน หรือใช้พักผ่อนนั่นเอง ว่าแล้วคุณครูไปนอนต่อก่อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปวิดีโอสั้นๆที่ครูแนนนำมาให้เด็กๆได้ชมแล้ว เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ห้องต่างๆภายในบ้านของเรามีห้องอะไรบ้างเอ่ยอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูแนนขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ